มาใส่นกยามมื้อแลงเอานกพะเนียดมื้อนี้ บายตะนกกระโจมมาหลายมือแล้ว ต่อดินหลายมือแล้ว ยังน้อยหาวคักก็เลี้ยวออกล่องเบิ่งมือนี่ นี่มาใส่ต้นจิกต้นนี้ เกี่ยวเวียนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงแล้วอยากเอาลงมันหังบ่หนี สู้กันเฮิงเติบอยู่ ก็เขาเที่ยวออกเที่ยวเข้า ว่านี่เห็นบินแววเข้าไปคู่สนุกต่อโกกโกกมีจัดมีสนุกต่อคู่ เสียงน้อยก็คู่ยกสองยกสองยก ว่ามัน ถือกแล้วล่ะ ไปยามเบิ้งบาดว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าเห็นไปไสมาไสเลยโดดปั๊บเขาซื้อ เวียนคักๆนกตัวนี้ไปกกนั่น แล้วก็มากกนี่มาต้นนี้ แล้วก็ต้นขามนี่ ไปกกเสือก หังบ่เขาห่วมห้องก็เขาห่วมเขาห่วมก็ว่ามันถือเลยบาด โอ้เสียงหน่อยห้องก็ห่าวเด้ โดนเราเป็น อุ้ยลงแต่โดนแล้ว มันก็หาวเอาถือแล้วนั่นบาดนี่ นั่น เสียงน้อยจัดแล้วบาดนี่ เอาลงมาเบิ่งจักก้อนบาดนี่ คือหายแท้หมู่บ้านนี่ก็เอานกกระโจมมาใส่นี่ ลงไปบ่ บ่ฮอดบ่เหยียบฮอดขี้ดิน ดีดขึ้นมาจับนี่ล่ะง่านี่ล่ะ เอาลงมาเบิ่งก่อนบาดนี่ งามอยู่บ่ อืม โอ้งามอยู่ ไล่กัน นั่นอยู่เสียงดีเด้นกตัวนี้มีซ้อนมีหนุน นี่คันนกถือเพิ่นบ่ดิ้นเด้คันนกบ่ถือนะเอาลงแล้วดิ้นเพิ่นนี่ เอาเก็บนกก่อนครับบาทนี่ หมานละละบาทนี่เพียงน้อยสิเฮ็ดได้แล้ว